นี่คือคนที่ผิดที่สุด พลเอกประยุทธ์กับนายมีชัยนี่แหละ สองคนนี้จะต้องเอาชื่อไปสลักไว้ในบัญชีหนังสุนัข เขาไม่ได้สนใจแล้วประชาชนเป็นยังไงเขาไม่สนใจผู้แทนราษฎรไม่เห็นหัวอกของประชาชนไม่เห็นหัวอกของราษฎรทั้งหลาย เพราะเขาไม่ได้มาจากประชาชนเขามาจากเผด็จการ ท่านทั้งหลายครับ ถ้ามาจากประชาชนนี่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ ได้เป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้วไม่ต้องมาเถียงกันไม่ต้องมีละครการเมืองไม่ต้องมามีเกมการเมืองไม่ต้องถูกกล่าวหาว่าเล่ห์เหลี่ยมเพทุบายมากมายไปหมด มันจบไปแล้ว นี่ก็คือความบิดเบี้ยว ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไงครับ ซึ่งมันจะโทษก้าวไกลก็ไม่ได้โทษเพื่อไทยก็ไม่ได้ไอ้คนที่จะต้องถูกลงโทษมากที่สุดก็คือพลเอกประยุทธ์และนายมีชัยฤชุพันธ์และคณะ เขียนออกมาได้ยังไงรัฐธรรมนูญแบบนี้เขียนมาให้คนเขาทะเลาะกัน เขียนมาแล้วมันทำไม่ได้ไง นี่คือคนที่ผิดที่สุด พลเอกประยุทธ์กับนายมีชัยนี่แหละ สองคนนี้จะต้องเอาชื่อไปสลักไว้ในบัญชีหนังสุนัข แล้วเอาไปปล่อยตามถนน ท่านทั้งหลายครับ นี่คือสิ่งมันสิ่งที่มันเป็นความจริงที่เจ็บปวดไง ประชาชนไม่ต้องการเห็นพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยทะเลาะกันหรอกแต่เพราะรัฐธรรมนูญนี้ไง รัฐธรรมนูญนี้มันเกิด มาบีบบังคับอย่างนี้มันจึงทำให้พรรค เพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลต้อง กลายเป็น คู่ขนานเป็นรางรถไฟซึ่งไม่มีทางจะบรรจบกัน ไม่มีทางจะบรรจบกันครับเพราะเป้าหมายทางการเมืองของทั้งสองพรรคต่างกันนี่ผมย้ำแล้วย้ำหลายรอบย้ำอีกวันนี้ เป้าหมายทางการเมืองของพรรคก้าวไกลคือ ชัยชนะทางการเมือง ดังนั้นจุดยืนเรื่องประธานสภาผู้แทนราษฎร รู้อยู่ว่าแพ้ รู้อยู่ว่าคุณหมอ สัตวแพทย์ ปริพัฒน์สสพิษณุโลก แพ้แน่นอนแต่ต้องยืนต้องส่ง รู้ว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์โหวตไม่ผ่าน ก็ต้องไปโหวต และ ไม่ให้เศรษฐาทวีสิน ขึ้นมา โหวตในเป็นตัวแทนขั้วสามหนึ่งสอง ก็เพราะว่า รู้อยู่แล้วว่าเศรษฐาก็แพ้ แต่ถ้า ก้าวไกลยอมละทิ้งพิธา มันก็คือความพ่ายแพ้ทางการเมืองไงครับ ดังนั้นเมื่อรู้อยู่ว่าแพ้ แต่จำเป็นต้องเดินหน้าแบบนี้เพื่ออะไรครับเพื่อชัยชนะทางการเมือง สะสมชัยชนะนี้ เพื่อประโยชน์ของชัยชนะในผลเลือกตั้ง ที่จะมีขึ้นในอนาคต ส่วนพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยนี่ไม่ต้องการชัยชนะทางการเมืองครับเพราะชนะมาหลายรอบแล้ว <laughs> ชนะปีห้าสี่ก็ชนะแล้ว ปีห้าศูนย์ ก็ชนะแล้ว ปีสี่แปดก็ชนะแล้วปีสี่สี่ก็ชนะแล้ว แต่สิ่งที่พรรคเพื่อไทยต้องการก็คืออำนาจรัฐ อำนาจรัฐจะได้มาได้อย่างไรครับถ้าไปเป็นฝ่ายค้าน อำนาจรัฐจะมาได้ยังไงถ้าไม่ เป็นรัฐบาล แล้วจะได้อำนาจรัฐยังไงหากอยู่กับพรรคก้าวไกลต่อไปก็ไม่ได้อำนาจรัฐ ก็เป็นรัฐบาลเงา เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์เงาเป็นรัฐมนตรีคมนาคมเงาเป็นรัฐมนตรีพลังงานเงา ไม่ได้เป็นของจริง ดังนั้นวิธีการที่จะเป็นของจริงก็ต้องเป็นรัฐบาล แล้วคนที่จะพาเป็นรัฐบาลได้มีบุคคลคนเดียว บุคคลนั้นก็คือชายผู้อบอุ่น ชายผู้ที่จะพาประเทศเดินก้าวข้ามความขัดแย้ง มีคนเดียวครับ ที่จะพาพรรคเพื่อไทยไปเป็นรัฐบาลได้ ชายผู้รูปหล่อ ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์พาพรรคเพื่อไทยไปเป็นรัฐบาลไม่ได้ แต่ชายผู้อบอุ่น ชายผู้สูงวัย เป็นคนเดียวที่จะพา พรรคเพื่อไทยไปเป็นรัฐบาลได้มันก็จำเป็นจะต้องไปกับเขา ถ้าไม่ไปกับเขาก็ไม่ได้เป็นรัฐบาล เมื่อไม่ได้เป็นรัฐบาลก็ไม่ได้อำนาจรัฐ ถามว่าผิดไหมครับไม่ผิดเนี่ยจะผิดได้ยังไงก็ต้องการมีอำนาจรัฐ ผมจึงบอกว่าการเมือง ไม่มีอะไรถูก การเมือง ไม่มีอะไรผิด แต่การเมืองก็คือทำสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ไหม พรรคเพื่อไทยวางเป้าหมายไว้ ว่าต้องการจะได้อำนาจรัฐ ก็ต้องทำให้พรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล เมื่อเป้าหมายของเพื่อไทยคือได้อำนาจรัฐ ก็ ต้องเป็นรัฐบาล พรรคก้าวไกลมีเป้าหมายเอาชนะทางการเมืองก็ต้องทำให้ได้ชัยชนะทางการเมืองถึงแม้ตนเองจะกลายเป็นพรรคฝ่ายค้านก็ต้องทำ ไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรถูกเพียงแต่ว่าจะทำสำเร็จ ตามที่ตนเองตั้งเป้าหมายไว้หรือไม่ เนี่ยการเมือง ไม่ใช่ญาติสนิทของศีลธรรม นี่คือสิ่งที่ นักการเมือง ทุกยุคทุกสมัยมันเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะเขาต้องทำให้ไปตามเป้าหมายเขา ดังนั้น ถ้าโหวตแบบปกติเราก็อาจจะได้เห็นการเรียกประชุมเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรี ถึงสามรอบ รอบที่หนึ่งโหวตคุณพิธาแข่งอาจจะแข่งกับหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติพีรพันธ์ หรือ แข่งเดี่ยวก็ไม่รู้ ส่วนรอบสองก็คุณเศรษฐานะครับอาจจะมีแข่งกับใคร เราก็ยังไม่รู้อาจจะมีการเสนอชื่อใครบางคนเนี่ยอาจจะเป็นท่านจุลินทร์ก็ได้ขึ้นมาแข่ง หรือและก็โหวตครั้งสุดท้าย คือครั้งที่สาม ครั้งนี้ก็จะได้นายกรัฐมนตรีตัวจริงครับ และก็คาดหมายว่านายกรัฐมนตรีท่านนั้นก็คือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณผู้จะนำรัฐบาลก้าวข้ามความขัดแย้ง <laughs> และรัฐบาลนั้นก็จะมีพรรคเพื่อไทยไปด้วยแต่ว่าจะไปทั้งหมดพรรคหรือจะไปสักประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ คน เดี๋ยวก็รู้ครับนี่คือโหวตตามปกตินะ โหวตสามรอบ รอบที่สามถึงจะได้นายกรัฐมนตรีซึ่งก็คาดหมายกันว่า น่าจะประมาณปลายเดือน กรกฎาคมหรืออาจจะเป็นต้นเดือนสิงหาคม นี่เหตุการณ์ปกติ การประท้วงมีแต่ไม่รุนแรงมีการประท้วงมีการเคลื่อนไหวแต่ไม่รุนแรงก็ไปเรื่อยๆครับ น้องก็ออกมาชุมนุมบ้างออกมาอย่างนั้นออกมาอย่างนี้บ้าง และแบบที่สองโหวตแบบ fast track โหวตแบบเร่งด่วนโหวตแบบ fast track ครั้งเดียวจบ ซึ่งมันจะมีองค์ประกอบเงื่อนไข หลายอย่างนำมาประกอบเรื่องนี้ นั่นหมายความว่า เหตุการณ์ชัก ไม่ปกติ ประเมินได้ว่ามีมือที่สามเท้าสี่สี่ตีนที่ห้า กำลังจะมาแทรกแซงและก่อให้เกิดสถานการณ์ที่ไม่ปกติขึ้น จากการชุมนุมแสดงความไม่พอใจ ของบรรดากองเชียร์พรรคซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นกองเชียร์พรรคก้าวไกล ถ้ามีการจับสัญญาณได้ว่า ขั้วอำนาจเก่าคนที่ไม่อยากกลับบ้าน ลูกสมุนบริวารของคนที่ไม่อยากกลับบ้าน ต้องการจะมีอำนาจอยู่ต่อไปนานๆเริ่มเข้ามายุ่งเกี่ยว เริ่มเข้ามาสร้างเงื่อนไข เพื่อให้สถานการณ์รุนแรงขึ้น เริ่มมีการชุมนุม แบบที่ไม่เกี่ยวข้องกับการโหวตเลือกคุณพิธา เช่นมีการชุมนุมที่เกี่ยวกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรือมีการแสดงออกซึ่งเกี่ยวกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง กลุ่มเคลื่อนไหวกลุ่มหนึ่งที่เขาเตรียมไว้ ที่จะปกป้อง ที่มากันน่ะมาหาสมาชิกวุฒิสภาน่ะ ก็จะเริ่มเคลื่อนออกมาตรงนั้นล่ะครับคือ เหตุของการที่จะเริ่มปลุกปั่นให้ มีสถานการณ์พิเศษเกิดขึ้น ตรงนี้ก็อาจจะต้องมีการเลือกนายกรัฐมนตรีแบบม้วนเดียวจบแล้วเร็วด้วย เอาแบบตั้งตัวไม่ทันนะ เอาแบบที่พวกที่กำลังจะก่อเหตุ เปิดหน้าต่างเปิดประตูให้เกิดการรัฐประหาร เปิดหน้าต่างเปิดประตูให้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน การเปลี่ยน การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่เป็นแบบปกติที่ผมเล่ามาคือโหวตพิธารอบหนึ่งครั้งที่สองโหวตเศรษฐาครั้งที่สามค่อยโหวตเอาพลเอกประวิตร ก็จะเปลี่ยนทันที จุดสำคัญที่จะเปลี่ยนก็คือการแทรกแซงของมือที่สามเท้าที่สี่ตีนที่ห้าพวกมือที่มองไม่เห็นทั้งหลาย เพราะถ้าโหวตเลือกนายกยืดเยื้อไป จบครับ ไม่มีโอกาสได้โหวตแล้ว โหวตคุณพิธาโหวตคุณเศรษฐาหรือจะโหวต พลเอกประวิตร ปั่นป่วนวุ่นวาย สุดท้ายมีการประกาศใช้พระราชบัญญัติ ประกาศใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน เลื่อนการโหวตนายกรัฐมนตรีออกไปอีก ดังนั้น ถ้าพบสัญญาณนี้ การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจะเปลี่ยน วันเดียวจบเลย และเร็วด้วย นั่นคือจะมีการโหวตคนแข่ง กับคุณพิธาเลยและคนที่ไปแข่งกับคุณพิธาก็จะชนะ นั่นก็คือจะต้องมีการเสนอพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณแข่งกับคุณพิธาไปเลย แล้วกลุ่มที่ พร้อมที่จะก้าวข้าม ความขัดแย้งกับพลเอกประวิตรที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยก็จะออกมาเลยตามคะแนนที่โหวตเลือก ประธานสภาผู้แทนราษฎรนั่นนะครับ ข้ามมาเลย